9มาอีกแล้วค่ะ คูณ5 1,600จ้ะ ดอกนี้1,600จ้ะ <laughs> เมกะมา2,700นะจ๊ะเพื่อนจ๋าโคตรฉ่ำดอกนี้ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับ mama sang กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้มาม่ามาอยู่ในเกมของ Spirit Wonder นะเพื่อนๆนะก็ไอผีญี่ปุ่นคาบูกินั่นแหละเพื่อนๆวันนี้มาม่ามากับทุน500 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอเริ่มกันที่ bet 20ก่อนละกันนะเพื่อนๆนะ500 bet 20ก็น่าจะโอเคแหละเริ่มมาด้วย bet 20ละกัน กด turbo auto 30 รอบเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ครั้งที่แล้วเล่น เทคนิคของทางบ้านไป88ทุย 80 80ก็เลิศอยู่ แต่วันนี้มากระทุน500ขอเริ่มกันที่ bet 20แล้วก่อนละกันนะเพื่อนๆเนาะไป30รอบ อุ๊ยตัวกล่องสุ่มมาเยอะอยู่นะไหนดูซิไหน ไหนดูซิคูณ5เข้าไปไงเอ้ยไหลยาวไหลยาวตัวแพงมานะจ๊ะเพื่อนจากเมื่อกี้ไอ้มือผีญี่ปุ่นมาเอาดิคูณ5ยาวเลยดิคูณ5ยาวเลยอะดิคูณ5ยาวเลยอะดิ โอ้โห ถือว่าเปิดมาได้สวยเลยทีเดียวแชร์เงินรางวัล super mega ไปเท่าไหร่วะเคียดูไม่ทันนะจ๊ะ <laughs> หยาบคายอีกแล้วหยาบคายอีกแล้ว ไหนดูสิอุ๊ยทุน500ขึ้นมา1,700แล้วว่ะเอาว่า คูณ3นะจ๊ะคูณ5ยังไงล่ะครับดอกนี้ตัววายมาด้วยเอ้า scatter จะลงกระเป๋าจะลงกระเป๋ากล่องสุ่มอีกแล้วอ้าวมาตัวแพงมานะ300 บาทไปเมื่อกี้แต่เมื่อกี้300ทำย้อยเอ้ยไหลยาวไหลยาวขออีก จะลงก็ลงสักทีเถอะ scatter แม่งแม่ง <laughs> ลงกระเป๋า ลงกระเป๋า ยังไงยังไงโอ้โหลุ้นยาวลุ้นยาวลุ้นยาวแบบนี้ลุ้นยาวแบบนี้ ลุ้นยาวแบบนี้ก็ไม่ได้ไง มันก็ไปตลอดอะ มาให้ลุ้นอย่างนี้ไม่เคยลงหรอกก้อนโตมา476 บาทนะเพื่อนนะลุ้นยาวขนาดนี้ได้แค่400เหรอทำเก่ง โวยวายอะโวยวายอะ ไม่ได้แล้วโวยวายเสยอาเจมาดิครับดอกนี้24ไปช่ำๆ คูณ3อุ้ยกล่องสุ่มมาเยอะอยู่กล่องสุ่มไหนดูซิไหนดูซิไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยนะคะผม <laughs> เยอะอ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับมาแบบพอจะมาก็มาเลยไม่ต้องลุ้นกันเลยทีเดียวช้า scatter ลงแล้วนะจ๊ะเพื่อนจ๋าอุตส่าห์ลุ้นอยู่ตั้งนานเมื่อกี้ก็อุตส่าห์ลุ้นอยู่ตั้งนาน <laughs> อ้าว เอามาเลยครับ คูณ6ยังไงกล่องสุ่มคิวมาชำคูณ9ยังไงครับอุ้ยไหลต่อไหลต่อคูณ15ขอแจมแจม <laughs> ไม่มีตรงกลางตรงนี้อ่ะเพื่อนๆโอ้ my god เสียดายไอตัวปักเป็ดเมื่อกี้คือ ถ้ามันมีอีกช่องนึงตรงกลางตรงนี้ก็คือ ฉ่ำมงไปแล้วนะคูณ15บอกเลย แต่ไม่ได้ไง ไหนมาลุ้นรอบนี้สิเอครับคูณ9เข้าไป180คูณ15มาดิ600ไปดิดอกนี้ เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ ให้มันได้อย่างนี้ เออ <laughs> super mega มา1,500นะจ๊ะเพื่อนจ๋าไปกันต่ออีก4หมุน ขอฉ่ำๆอุ้ยคาบูกิวันนี้ใจดีมาก มาดิครับ90คูณ6ปะ ไหลไปต่อไหมไม่ไหลจ้ะไม่ไหลจ้ะ กล่องสุ่มมาอีกแล้วครับ กล่องสุ่มตัววายมาขนาดนี้เรียบร้อยไปดีดอกนี้2,800เออคูณ9มาต่อเลย <laughs> ต่ออีก189ไหลไหมไม่ไหลแล้วจ้ะเพื่อนๆโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้สวยจัดตัวแพงมาเต็มเลย super mega มา3,000นะจ๊ะเพื่อนจ๋าเออเลิศนะ ไหนหมุนสุดท้ายยังไงหมุนสุดท้ายยังไงครับโอ้ยจบไปด้วยกันที่ไม่ได้อะไรมารางวัลลงมา 4,000 เออ 4,000นะจ๊ะเพื่อนจ๋าเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะมากับทุน500 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าโอ้โหแต่ครึ่งหมื่นแล้วนะเพื่อนนะ6,000ไปแล้วอุ้ยกล่องสุ่มเยอะขนาดนี้ขอตัวแพงๆบ้างโอ้ยคิวไปดีครับคูณ2เขาให้ดอกนี้700กว่าบาท700กว่าเลยเหรอ700กว่าเลยเหรอน้องๆคุยตัวเอ๊ะว้าวว้าวลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ก้าวมาอีกแล้วค่ะคูณ 5,600จ้ะ ดอกนี้ 1,600จ้ะ <laughs> เออ เมกะมา 2,700นะจ๊ะเพื่อนจ๋าโคตรฉ่ำดอกนี้ อุ๊ย จะถึงหมื่นอัพเปล่า จะถึงหมื่นอัพเปล่า 9,600ยังไงครับ ยังไงคะคูณ3คูณ5ไหลยาวไหมอุ้ยกู คูณ5ไม่เคยจะอยู่ยาว อุ้ย scatter scatter ลงส่งท้ายอะเปล่า ไม่จ้ะ ถ้ามาให้รู้แบบนี้นะเพื่อนๆไม่ได้หรอก <laughs> โอเค มากระทุน500แตกไป 9,500นะจ๊ะเพื่อนจ๋าโอ้โหกำไร 9,000นะเพื่อนเนาะ มันเลิศมันปังนะเพื่อนๆนะโอเคมาม่าวันนี้มาม่าก็ขอมาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มาม่าด้วยนะเพื่อนๆนะอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อนๆเนาะโอเค วันนี้มาม่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า